วันนี้มาร่วมส่งแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
วันนี้ก็มาส่งน้องค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ระลึกถึง แล้วก็ไม่ว่าจะทำบุญหรืออะไรระลึกถึงน้องมาโดยตลอด แล้ววันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาส่งน้อง วันสุดท้ายที่ได้เจอกัน แล้วก็มาส่งน้องกลับไปอยู่บนสวรรค์ แล้วก็ได้มาบอกลาพูดคุยกันนิดหน่อย
ภาพจำของน้องที่อยู่ในความทรงจำของทั้งคู่คืออะไรครับ
น้องเป็นคนสดใสร่าเริง เป็นคนตลกสนุกสนาน แล้วน้องก็ยังคงสวยงามเสมอ วันนี้ได้คุยกับพี่คนหนึ่งที่เพิ่งได้สระผมให้น้องเมื่อเช้า พี่บอกวันนี้น้องยังสวยอยู่เลย ผิวสวยมาก เราก็ยังคุยกันตลอดว่าโมเป็นคนที่สวยมาตลอดทั้งหุ่นทั้งผิว แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าโมสวยเสมอสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ
เมื่อกี้เห็นว่าได้ล่ำลาอะไรน้องบ้างคะยุ้ย
ก็บอกกับน้องว่า ก็ลาก่อน แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างสำหรับมิตรภาพ แล้วก็อะไรที่ ขอให้มันผ่านพ้นไป ชีวิตหน้าขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งที่สวยงาม ก็เป็นคำอาลัยที่เราได้บอกกันค่ะ แล้วก็ ขอได้เจอกันใหม่ในชาติหน้าค่ะ
แล้วธันล่ะคะธันมีโอกาสได้
ครับผมก็
ลาน้องยังไงบ้างไหม
จะบอกวันนี้ว่าผมว่าทุกคนไม่ว่าจะแบบ นักแสดงทุกคนพี่น้องๆนักแสดงทุกคนหรือว่าประชาชนคนไทยทุกคนก็เหมือนแบบว่าวันนี้ก็มาอำลาน้องนะครับก็มาส่งให้น้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับผมก็เชื่อว่า สิ่งที่ผ่านมาน้องก็เป็นคนที่น่ารักมากนะครับอย่างผมก็ถือว่าไม่ได้สนิทมากในการทำงานที่จะไม่ได้เจอกันแต่เจอกันผ่านๆน้องเขาก็น่ารักกับผมเสมอครับ
ในเรื่องของคดีอะค่ะส่วนตัวแล้ว
มีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย
มีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย
อันนี้ขอไม่กล่าวถึงดีกว่าเนาะ เพราะยุ้ยเองยุ้ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนี้มากเท่าไหร่ ยุ้ยขอไปเป็นกำลังใจในส่วนให้น้องดีกว่าค่ะ
ก็เราก็เป็นกำลังใจในฝั่งน้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ทุกอย่างก็ มันก็จะมีความจริงปรากฏอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผม
อย่างส่วนตัวรู้สึกตกใจไหมคะกับแบบเฟซบุ๊กเอยเพจเอยที่มันออกมา
ที่เพิ่งเกิดขึ้นอืม
2-3 วันที่ผ่านมานี้อะไรอย่าง
ก็
ที่เห็นก็ง่ายๆเลยครับก็เราคิดว่าบางทีคนที่ทำอยู่ตอนเนี้ยผมว่ามันเกินไป ควรจะให้เกียรติน้องเขาหน่อยนะครับไม่ว่าจะหลายๆอย่าง ซึ่งจริงๆเราก็รู้กันอยู่แล้ว นะว่าความจริงเป็นอะไรนะครับก็ยังไงก็เลิกเถอะครับ
ถ้ารักและหวังดีกับน้องจริงๆเนาะ
ใช่
ตอนนี้ว่าควรจะมีแต่สิ่งดีๆให้น้องดีกว่า น้องจะได้ไปอย่างมีความสุข